ครับผม สวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว เป็นแนวทาง 1 ตุลาคม โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชม ไม่นี้ก็แบ่งปันแนวทาง เต็มรวม3ตัว แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะ606ผ่านเต็ม2 662ผ่านเต็ม4แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน เต็ม2เต็ม3เต็ม4เต็ม9แบ่งปัน4ตัว4แต้มเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากครับ แนวทางข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ นาคิโน ดับคู่2ตัว บน ก็ ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้ว สรุปแล้วก็ดับผ่านนะท่านนะ ขาด62ขาด62สรุปแล้วผ่าน นาคิโน เจ้าของแนวทาง แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปันอีกแล้วดับ2ตัวบน ท่านก็แบ่งปัน ดับคู่00 19 28 37 46 55 64 73 82 91รวม10ชุด เป็นแนวทางนะ ดับ นะท่านดับนะ แนวทางดับ นาคิโน เจ้าของข้อมูล ต่อไปครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง รักเกตเกี้ยวสิริ แบ่งปันแนวทาง10หน่วยบน ก็แบ่งปัน0 2 3 5 5 3 2 0รัก เกตเกี้ยวสิริ แบ่งปันแนวทาง ขอบคุณจริงๆข้อมูล ใบนี้ครับผม ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง9กับ0วิ่ง9กับ0และก็ จับชุด 92 93 97 02 03 05 293 095 097 295 795 895 ก็ ชอบคู่เดียวนะชอบคู่เดียว95ครับนะ ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับ10หน่วยล่าง10หน่วยล่าง แบบ6ตัว ก็อดีตก็ผ่านยาวๆนะแนวทาง เต็มนะท่านผู้ชมเต็มนะ เต็ม10หน่วยล่างนะ เต็มล่าง ท่านก็แบ่งปันเต็ม7เต็ม1เต็ม2เต็ม3เต็ม6เต็ม8นะ ก็แบ่งปัน7แบ่งปัน6ตัว6แต้มเป็นแนวทาง ขอบคุณอย่างแรงเลยข้อมูลนะ7 1 2 3 6 8 ท่านผู้ชม ก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับท่าน ใบนี้ครับ10หน่วย10หน่วยเต็มนะ3 3แถวโชนเต็ม10หน่วย ก็3แถวนี้โชนที่แต้ม0เต็ม1เต็ม2เต็ม3เต็ม4เต็ม6เต็ม7เต็ม9นะ ก็ชูน8ตัว8เต้นเป็นแนวทาง ขอบคุณมากเลยข้อมูลนะ ต่อไปครับผมใบนี้ แต้มล่าง แต้มล่างดับเหลือเด่นแต้มล่าง แบ่งปันเด่น7ตัว7แต้ม ดับ3ตัว3แต้ม ดับ แต้ม0แต้ม4แต้ม8เหลือเด่นแต้ม1แต้ม2เต็ม3เต็ม5เต็ม6เต็ม7เต็ม9นะ ก็แบ่งปันดับ3ตัว3แต้มเหลือเด่น7ตัว7แต้มเป็นแนวทาง เต็มล่างขอบคุณมากครับต่อไป ใบนี้ครับไก่จิ๊บ ท่านไก่จิ๊บแบ่งปันดับตัวเดียว หลักร้อย ดับตัวเดียวก็เหลือ9ตัว แบ่งปันดับ6ตัวเดียวนะ ดับตัวเดียว6ดับ6ตัวเดียวเนาะ และก็ แบ่งปันดับ6ตัวเดียว ก็เหลือ4 5 7 8 9 0 1 2 3 8 5 7 0 1 2 3นะ ขอบคุณจริงๆข้อมูลที่แบ่งปัน ใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชุด หลักหน่วย หลักหน่วยการหลักร้อยและก็หลักสิบด้วย ก็แบ่งปันแนวทางที่ประพันธ์มาก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชม สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปัน6 7 8 9 0 6 7 8 9 0 ก็แบ่งปัน5ตัวเป็นแนวทางนะ6 7 8 9 0ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปัน ก็แนวทางที่แล้วก็ผ่าน2นะผ่าน2หลักหน่วยนะ ใบนี้ครับผม คู่โต๊ด2ฝั่ง ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ฝั่งซ้ายก็แบ่งปัน2 3 4 5 6ฝั่งขวา7 8 9 0 1นะท่าน ก็จับคู่ เป็นแนวทางคู่โต๊ด ท่านนี้ก็แบ่งปันให้พิจารณาอีกหนึ่งแนวทางด้วยนะ2ฝั่ง จับคู่โต๊ด ขอบคุณมาก ก็เคปหน้าจอได้นะท่านผู้ชมเคปหน้าจอได้นะ ต่อไปครับผมใบนี้2ตัวบน คัด หลัก10 2ตัวบนนะ ก็แบ่งปันเหลือเด่น60 70 80 90 61 71 81 91 62 72 82 92ก็รวมนะรวม12ชุดเป็นแนวทางนะ ขอบคุณจริงๆ ไปต่อกันครับผมท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ครับนา เบ่งปันเด่นบน2ตัว เบ่งปัน1 2เบ่งปัน1เบ่งปัน1แล้วก็2นะเบ่งปัน2ตัว รอสอนอนะท่าน รอสอนอบนนะ ใบนี้ครับผมสน4ตัว10หน่วย4ตัว ก็ เป็นแนวทาง10หน่วยบนนะ ก็แบ่งปันอดีตยาวๆนะอดีตยาวๆ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันที่9014 9014ครับ แนวทางที่แล้วก็ผ่าน 6หลัก10นะ อดีตก็ผ่านท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน90144ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆแนวทางต่อไปครับใบนี้ ก็ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือ คลิปนี้ก็ เราเจอกัน เพียงเท่านี้ก่อน ก็อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ก็ขอบคุณมากคลิปนี้ก็ขอบคุณขอสวัสดี ครับผม พบกันคลิปหน้าคลิปต่อไป สวัสดีครับ